กี่คู่กี่คู่ขอให้ช่วยนึกเอาเองนึกเอาเองก็ได้ไม่มีทางผิดนะแต่ถ้ามันเป็นคู่ตรงกันข้ามเลยเอาตรงกลางเสมอไป นั่นน่ะคือมัชฌิมาปฏิปทา ในที่สุดจะเพราะว่าไอ้ความว่างนั่นแหละอยู่ตรงกลางที่สุด สุดยอดคำเดียวพอ ไอ้ความว่างนั่นมันอยู่ตรงกลางที่สุด มันไม่เวียงซ้ายเวียงขวาเวียงหน้าเวียงหลังเวียงบนเวียงล่างเนี่ยมันว่าง พระนิพพานว่างอย่างยิ่ง พระนิพพาน ไม่เอียงไปทางไหนหมด ว่างอย่างยิ่งนั่นคือเครื่องหมายของการอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนี้เรามันมียึดถือไอ้ความเป็นคู่ มากเกินไป รวย หรือจน มั่งมีหรือยากจนอย่างนี้อยู่ตรงกลางนั่นอย่ามีความรู้สึกว่ามั่งมีอย่ามีความรู้สึกว่ายากจน อยู่ตรงกลางนั่นแหละจะไม่มีความทุกข์เลย นี่เดี๋ยวนี้มันมีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างรุนแรงเรื่อง กำไรขาดทุนเรื่องได้เรื่องเสียเรื่องแพ้เรื่องชนะเรื่องยากจนเรื่องมั่งมี มันก็เป็นทุกข์ โดยไม่จำเป็นมีความทุกข์โดยไม่จำเป็น เอาแล้วเป็นอันว่า ได้พูดถึงเรื่องพุทธศาสนา มีหลัก หัวใจ คือมัชฌิมาปฏิปทา แต่ละประเด็นแต่ละประเด็นที่พูดมาแล้วนี่มันมีลักษณะ เป็นคู่มือ เป็นคู่มือสำหรับจะจำไว้ จะกำหนดไว้ อย่าให้มันพลัดตกออกไป นอกแนวนั้น คำว่าคู่มือคู่มือคือบอกให้รู้ไว้เป็นหลัก สำหรับจะ ถือเป็นหลัก แล้วมันจะไม่พลัดออกไปนอกแนว จะอยู่ตรงกลาง คือมีความถูกต้อง คำว่าถูกหรือผิด ถ้าถือความหมายเอาไม่ถูกต้องมันกลายเป็นคู่ตรงกันข้ามเหมือนกัน แต่ถ้ามีความหมายความว่าถูกอย่างถูกต้องแล้วก็จะไม่เป็นคู่ตรงกันข้าม มันมาอยู่ในพวกกลางได้เหมือนกันคำว่าถูก นี่มันแล้วแต่คำพูดของคนพูดหรือภาษาพูดของชน ของพวกไหน คำว่าถูกถูกถูกต้องนะพอจะใช้ได้แต่ถ้าว่าถูกที่เป็นคู่กับผิดนั้นใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะมันถูกสมมติ เป็นความถูกโดยสมมติที่คนเขาสมมติให้ว่าถูก สำหรับนักเรียนก็อยากจะพูดว่าคำว่าสอบไล่ได้กับคำว่าสอบไล่ตกยาวเลย อย่าเอาทั้งสอบไล่ได้อย่าเอาทั้งสอบไล่ตกเลยอยู่ตรงกลางสบายกว่า ถึงว่าสอบไล่ได้มาก็ไม่ต้องยึดถือเรื่องสอบไล่ได้ ก็ไม่ลิงโลดไม่เหลิงเจิ้งทั้งสอบไล่ตกก็ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้หรือฆ่าตัวตายเพราะสอบไล่ตกมันก็อยู่ตรงกลางอย่างนี้ ดำรงจิต อยู่ใน กลางอยู่ตรงกลางดำรงจิตอยู่ตรงกลาง นี่คือหัวใจพุทธศาสนาที่รู้จักกัน ไปทั่วโลกแล้วว่า Middle Way ถ้าเราใช้คำว่า Middle Way มันเป็นอิสระคือของธรรมชาติ ถ้าใช้คำว่าพุทธศาสนาศาสนานั่นศาสนานี่มันเกิดเป็น ของหมู่ของคณะของบุคคลมันมีอะไรมี authority ของคนนั่นของคนนี้ของพวกนั่นของพวกนี้ขึ้นมา อันนี้ก็ไม่ถูกตามหลักของพุทธศาสนา ถ้าจะถือว่านี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า องค์นี้มันก็ไม่ถูก มันก็ต้องว่าเป็นกฎของธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติที่มันมีอยู่อย่างนี้ ที่บุคคลคนนี้พบแล้วมาสอนพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างเดียวกันหมด นั้นคำสอนอย่างนี้จึงไม่ใช่เฉพาะของพระพุทธเจ้าองค์นี้นะไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าองค์นี้นะของทุกองค์นะถ้าเป็นพุทธศาสนา สอนเรื่อง Middle Way เหมือน สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปตามเหตุตามปัจจัยที่เรียกว่าอิทัปปัจจตาหรือปฏิจจสมุปบาทนั่นนะ ถ้ารู้ข้อนี้แล้วจะไม่เห็นว่าดีหรือชั่วได้หรือเสียแพ้หรือชนะกำไรหรือขาดทุนไม่มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนั้นอย่างนั้นเท่านั้น นี่เราเลยไม่ถูกผูกมัด เราเป็นอิสระ อยู่เหนือสิ่งที่จะบีบคั้นจิตใจ เอาละประเด็นสุดท้ายที่พูดในวันนี้ก็คือเรื่อง ทางสายกลาง นี่ข้อความเบื้องต้น <laughs> พูดมาได้ไม่กี่ข้อ ยังจะต้องไว้พูดต่อไปในวันหลังอีกวันนี้มันก็หมดเวลาเลยหมดแรงที่จะพูด ขอ ย้ำความเข้าใจนิดว่าตั้งใจจะพูด คำพูดที่ใช้เป็นคู่มือ สำหรับถือเป็นหลักในการที่จะศึกษาและปฏิบัติ พระพุทธศาสนา ตลอดถึงการที่จะเสวยผลจากการปฏิบัติในหลักพระพุทธศาสนา ให้เป็นคู่มือ สำหรับคนทุกฝ่าย คือคนภายในชาวในพุทธในวงพุทธอยู่แล้วหรือคนนอกวงพุทธก็ตาม จะใช้หลักนี้เป็นคู่มือสำหรับศึกษาพุทธศาสนาได้การบรรยายนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว อาตมาขอยุติการบรรยาย ในวันนี้ ให้เป็นโอกาสพระคุณเจ้าสวดบทพระธรรม คณะสาธยายให้เกิดกำลังใจ ในการที่จะศึกษาและปฏิบัติพระพุทธศาสนาสืบต่อไปในบัดนี้